อ่ะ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 
เพลงนี้อะไร นี่อะไรเพลง
หมูสับ
หมูสับค่ะ
ไข่
ไข่อะไรเนี่ยเป็ดไก่
ไข่ไข่ไข่เป็ดไก่
อันนี้เป็นเมนูง่ายๆเนาะที่เด็กสามารถทำได้อะลองดูอ่ะ
ล้างมือก่อน อันนี้คือว่าพ่อไม่อยู่บ้านเราเลยจ
จุดไฟุ
ดไฟที่ในบ้านเลย
จุดไฟเผาบ้านเลย
จุดไฟในบ้าน
จุดไฟเลย
จุดไฟในบ้าน
เพลงอ้าวเพลงเริ่ม
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมีชามปะเอาชามมาหน่อย
ขอชามหน่อย
ชามมา ชามจานพูดผิด
นั่นแหละเหมือนกันแหละเออใช่ไหมไปแล้ว
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้เด็กกินเริ่มก่อนอ่ะ ยังไงใส่อะไรก่อน
วางลงไปก่อน
อ้าวไม่ต้องใส่ก่อนนะ
วางก่อน
โอ้
อ่ะวางเลย
วาง
อ้าว
อ่ะ
ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนสิ
เอา อ่ะ
แล้วโรยอะไรต่อม
อุ้ยมันจะนี่อ่ะไข่
ั
ทาไข่
น อ้าวไข่
ทาไข่ทาไข่
อ่ะเทสเด็กหน่อย
เพลงทำไหม ให้ปะทำก่อนแล้วกัน
อืม
อ่า โอเค โอ้ลุ้นกันใหญ่ลุงกับหลานหิว
ไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน
อืม
ใช่
มันไฟแรงพอหรือเปล่า
อยากกินพิซซ่าจะแย่
อืมจะแย่เลย
ได้อยู่ไหมเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม
ได้อยู่
โอเค
รอ
ไปชีส
ใจเย็นใจเย็น
โอเคต่อไปยังไงต่อแล้วเราไม่มีอะไรพริกเอาเพลงเอาไหน
ใส่เครื่อง มัน
มันต้องใส่
เขาพลิกไม่ได้อยู่แล้วใส่หยิบเลย
อันนี้ก่อน
อ่ะ เพลงหยิบโรยใส่นี่
อันนี้ นี่เอาหมูสับก่อน
เอาช้อนอีกอัน
โอ้ยเยอะจัง
ไป
อ่าโอเค
อ่ะเกลี่ยด้วย
เกลี่ยเกลี่ย
เคลียร์หน่อย
เกลี่ยให้มันทั่วลูก
เกลี่ยหน่อยเอ
นั่นแหละ
อ่าโอเคอ่ะพอพอพอเดี๋ยวตก
อ ใส่อีกก็ได้นะใส่อีกเปล่าใส่ได้
นี่ใส่เครื่องอื่นเลยเร็ว
อ่ะต่อไปเอามือหยิบเลยไส้กรอก
อ่ะ
อุ้ย
<laughs>
ไส้กรอก
อยากกินเท่าไหร่ใส่
อืม
ใส่ ทำหน้ายิ้มด้วยไหม
อุ้ย
อุ้ย
ร้อนเหรอ
นี่อย่างนี้ สูงสูง
อย่าโดนตะแกรงลูก
เนี่ยสูงสูงแล้วหย่อน
อืมสูงนี่หย่อนหย่อนลงไปเอ้ย
ปูอัดด้วยไหม
อืมปูอัดไหม
ปูอัดไหม
น่า
น้อยน้อยจัง
เดี๋ยวเราดูตอนใส่ชีสนะ
เอือ
อืม
อย่างเยอะ
โอเคชีสลงเลยไหม
ลง
นะ
ลูกใส่ซอสพิซซ่าก่อน
ใส่ซอสพิซซ่า
ใส่ งั้น
ช้อนใช้ช้อน
มา
หนู
ตักซอส
จิ้มไม่เป็น
เออมันคือซอสพิซซ่าลูกใส่ได้
อ้าว ซอสพิซซ่าเอาไหม
ทำให้มันเหมือน
ใส่ใส่
ลองชิมก่อนไหม
พิซซ่าเลย
ใส่ใส่ใส่ไม่ต้องชิม
อ่ะลองชิมก่อนก็ได้โอเคป่ะอ่ะ
เก่งมา
เป็นไง
กเออเอ้ย
อ้าวเอาใส่ไหมทีนี้
<laughs> ใส่เลยอ้าวไม่ได้เหรอ
อ้าวไม่ใส่
ไม่ใช่
มานี่มาเดี๋ยวทำให้
อันนี้ของลุงแล้วกันทำให้ลุงกินก่อนเนาะอืมนี่เห็นไหมมันก็จะเหมือนพิซซ่าเลยไง
อืม แค่นั้นแหละ
เนี่ย
อันนี้ของนมใช่ไหม
ไข่เริ่มสุกแล้ว
ใช่ ลองดูอร่อยต่อไปชีส
<laughs> อ่า
นี่ชีส
ชีสของลุงโอ
ชีสเพลงอะไร ยังไงใช้มือโรยไหมหยิบไปเลย อ่ะโรยไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวหก
โอ้ยหยิบมือ
โรย อืม
นี่โรย
เอาเลยเออ
พอแล้ว
เยอะๆก็ได้อ่า
พอละทีนี้รอใช่ไหม
รอสุก
แล้วเรา จะรวบขึ้นมายังไงล่ะเนี่ย
ให้ความรู้พิซซ่าเวียดนามซีนอกบทตายแล้วหาการบ้านก่อน
เอาแล้วไม่ได้ทำการบ้านเลย
เออ
ก็คือคนเวียดนามทำ คนเวียดนามทำมันก็เลยเป็นพิซซ่าเวียดนามถ้าเกิดพม่าทำก็จะเป็นพม่าพม่าหน้าพม่าพิซซ่า
<laughs> พิซซ่าพม่า
อุ้ย ปอแปะปอแปะเลย
ดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ
ปอแปะปอแปะเลย
เปาะแปะ
อือฮึ
ปอแปะเลย
เฮ้ยชีสละลายแล้วเราเห็นอยู่
รออ่า
เออ รู้สึกว่าตรงนี้จะไฟแรงนะ
เออตรงนี้มันเริ่มไหม้แล้ว ดูดีนะเนี่ยอืม
อื ม
เริ่มเสียชูซาชูซา
หอมไหมไหนดมไหม หอม
หอมมาก
อืม
จริงๆมันต้องกินแบบกรอบๆใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ไฟ
เอา
แป้งมันจะกรอบแป้งมันยัง
เริ่ม เริ่มเริ่ม
หมุนมาฝั่งนี้มั้ง
เริ่ม เริ่มละอุแล้วเริ่มเดือดแล้ว
ตรงนี้ไหม้แล้ว
อืม
ต้องขยับไปอย่างนี้
แล้วจะหนีบขึ้นมายังไง
ช้อนยกออก
โอ้ยเลนเลนเลน <laughs>
ได้แล้ว
อ้าวยุก
อย่างได้แล้วหอมมาก
ร้อนนะมือ
เหนื่อย
นั่นนะสไลด์ลงไป
นั่นแหละ
อ๋อ
เยี่ยม
อ่าเฮงดมสิ อืมหอมไหม อ่ะกินเลย
ผ่านไหมชิมนี้
ร้อนเลยควันกระโมง
เป่าก่อน
โอ้ หลานมีความสุขอื
แต่ไม่แตะแป้งเลย
ม อ่ะโอ้คุณชายนั่งเรียบร้อยเร็วๆเออเข้าครัวแล้วคุณชายเข้าครัวอืม ดูด้วย <laughs> ว้าย น่าเกลียดมาก
คือ มันฝืดครับมันเลยต้องเลีย
ทุเรศเกิน
หลานว่าอะไรนะ
ทุเรศเกิน
มันฝืดเพลง
เพลงมันฝืดเหรอ
เอาแล้วอะไร อะไรก่อนนะไข่เหรอ
ไข่เออ
ตัวใช้ด้านไหนอะ
ด้านไหนก็ได้
ด้านไหนก็ได้
คุณชายเมาฟอยนี่ไม่ได้แล้ว
อืม
อ่า
เขาบอกด้านไหนก็ได้อ่ะ
อ่า
วันนี้หนูจะทำเอง
จะให้เพลงทำเองต่อจากลุง
แต่ต้องอยู่
ไหล
วางเลยวางเลยวางเลย
ภาย โอ้ไม่ได้เรื่องเลยคุณชาย
ไข่แฉะ ไข่แฉะเลยอ่ะไอ้เหี้ยร้อน
ยกขึ้น
ทิชชู่ไหนเนี่ย
ยกยกยกเดี๋ยวไม่
ตายตายคุณชายจะรอดไปเนี่ย
ใส่เครื่องตามต้องการ
ใส่เครื่องตามต้องการ
ของมีน้อยใช้อย่างประหยัด
เหรออืม
จะลงไหมเนี่ย
ดี
เดี๋ยวเลย
ผักด้วยสิครับ
ผักด้วย
ผักด้วย
แล้วโหดูใส่เครื่องโคตรเยอะเดี๋ยว
อ่ะใส่แล้วผัก
จ้ะ
อ่ะซอสอะไรมีซอสพิซซ่าซอสบาร์บีคิว
พิซซ่า
หนูไม่ใส่ซอสหนูจะใส่
น่าเกลียดด้วย
อืม
มือจะจริตมาก ดูหน้าน้อง
ต่อไปอะไร
ชีส
หน้าน้องไม่อะไรไม่ได้เลย
ไม่ต้องเยอะ
อ่า
อ่ะนี่ ราดลงมา
ลาด ดูมือจะจริตตะโก
พอไหม
พอ
อืม
อ่ะต่อไปจะใช้ skill ขั้นสูงจะโยนขึ้น
โรยชีสด้วยเหรอ
เดี๋ยวผม โรยแล้ว เดี๋ยวผมจะโยนขึ้น
อืม
ทำอะไร ทำอะไร
คือโยน
ฟงไม่โฟกัสเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยหล่น
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวเดี๋ยว
มันหล่นหมดแล้วเฮ้ย
หมดแล้วเลย
โอเคเลิกเล่นละ
เลิกเล่นเลิกเล่น
เดี๋ยวไม่ได้กิน
นี่คืออาหารชิ้นแรกที่คุณเมาฟอยทำเลยนะเนี่ย
ไป
นี่คือลุงโอที่ทำสวย
ลุงโอทำสวยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ จะเอาของเล่นเหรอ
ชมนี่จะเอาของเล่นใช่ไหม ข้างล่างมันสุกใช่ไหม
ใช่
อืม
ไข่มันสุกคือถ้าดูง่ายๆถ้าไข่มันสุกแล้วโอเคแล้ว
ข้างบน อย่างนี้ข้างล่างสุกแล้ว
อะไร
พลิกได้ไหม ข้างบนไม่สุกก็พลิกคว่ำลงมา
จบดิ
ก็ความจริงก็ไม่ต้องแรกเลยไม่ต้องแรก
ก็จบดิ
สู้ว่าต้องใช้ความอดทน
เลย เสียงเหมือนหมาเกาเลย
เสียงเหมือนหมาเกาเลย ตอนนี้คือ
ไม่
ไหม้แล้ว
ว้าว
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
อ้าว
ฝั่งนี้มั่งข้างบนมันคือมันไหม้แล้วไง
อ๋อก็ได้อยู่ยังไม่มากหรอกกินเข้าไปเถอะไม่ตายอืม
เอ้ยรอรอรอ
ดูดิไฟแรงอย่างไฟเยอร์มาก
อืมร้อนแรงไหมล่ะ
ไหนดูสิร้อนไหมโอ้ย ร้อน
<laughs>
ยกขึ้น
อ้าว
จานนี้ได้แล้วเหรอ
อืม
ได้แล้วล่ะเออได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว อิงแบบอิน
อังอังอัง
แบบอินไซด์หน่อย จะต้อง
เออ อินไซต์อินไซต์
โอเคแค่นี้แหละ อ่ะกินเลย
อ่ะกินเลยเออ
เฮ้ยเกือบหล่น
<laughs> เล่นแล้ว
ชาม นี่คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ทา
สูตรเจ้าไหนเขาวะ โอเค
โอ้โห สุดยอดแล้วเมื่อไหร่จะสุก
ก่อไฟขึ้นเลย อ่ะ
หอมมากเลย หอมเครื่องเคียง
โอ้
โอ้ทำเฮ้ยไฟแรงไว้เปล่า
แรงไปเอาลงอีกเมื่อกี้ได้ยินแล้ว
มันจะทำ
ต้องโยนไหม ดูชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยใช้เทฟลอน
แล้วไง
ข้อที่ระหว่างต่างกันก็คือเรื่องกลิ่น
กลิ่นไม่หอมเลยเนาะ
กลิ่นไม่หอมแล้วมัน
มันดูเฉยมาก
ไฟมันยังไงดีอะแป้งมันไปพร้อมกันหมดอะมันไม่เหมือนใช้เตาถ่านที่เราแบบยกขึ้นหลบได้
มันมีเอฟเฟกต์ นี่คือตอนสุกแล้วเนาะ
ใช่ ชีสละลายได้ที่แล้ว
ก็ดู มันไม่หอมอ่ะ อืม
มาลองกินจากกระทะ
กระทะเหรอ
จากกระทะดูซิรสชาติเป็นไง
อื้อหือแต่ละคน เหมือนกัน เหมือนกัน
แป้งแข็งกว่า
อ๋อมันจะกระด้างกว่าปะ
กระด้างกว่า
เนาะ
อืม
ถ้าเป็นเตาก็จะนิ่มกว่า
อืม
อันนี้คือแข็งเลย
แต่เครื่องรสชาติมันก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับเครื่องอะไม่ต่างกันแต่
ขึ้นอยู่กับความอร่อยอะนะ
ใช่
คือเครื่องมันเหมือนกันแหละแต่แป้
มันอยู่กับที่ texture ของแป้งอะแล้วนะ
งนี่คือแข็งกระด้าง
อื
แป้งไม่หอมเนอะ ไม่หอมกลิ่นถ่าน
อืม
โอเคสำหรับวันนี้ได้ลองทำพิซซ่าเวียดนามครั้งแรก
อืม
อืม
ก็ทุลักทุเลเหมือนกันไม่เคยทำมาก่อน เฮ้ยแต่มันก็ไม่ก็ต่างก็อร่อยเหมือนที่เคยซื้อในตลาดนะ
<laughs> อืม
อืม
แล้ว
ขอเนาะทุกคนก็ทำได้เนาะง่ายๆพาคนในครอบครัวทำกัน
ก็ ถ้าเกิดอยากเน้นหอมกลิ่นดีก็ใช้เตาอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็อร่อย
เตาถ่านนะ อืม
แต่ถ้าจะอยากเน้นความเร็วก็
กระทะ
กระทะเร็วดี
อืม
ไฟไม่ต้องแรงนะครับเดี๋ยวไหม้
อืม
ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe แล้วก็ไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า
เจอกันว่าจะทำอะไรเนาะ
คลิปหน้าเจอกันว่าจะทำอะไร
เนาะเจอกันเนาะเพลง
บ๊ายบาย
แล้วจบรายการ โจโจ้
<laughs>
ไฮอย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิป happy happy ของพวกเรากันนะ กดเลยกดเลย